One,
สมองมา
two, one, two.
เป็นบุญหนุนนำทำให้เจอดวงใจงามจริงดังเทวีสีนวลงามยิ่งงามไปทุกสิ่งว่าหญิงใดขอรำหน่อยเถิดดวงใจน้องเอ่ยสามไว้อย่าได้รังเกียจเลย
วันจิตคิดไปใจเศร้าถ้อยคำกล่าวเชยชมเธอจะบอกไหมน้องที่รมนานไปแล้วสมผู้รักยาน้องไม่เชื่อเบื่อว่าจะรักดีกว่าผู้จาไม่น่าฟัง
ทำใจหัวใจแน่ไม่แปลแต่ยืนนานดวงเทวาฟ้าดินเป็นพยานดวงใจรักนานมาเหลือดีน้องจงอย่าตั้งไมตรีที่นวลปราณีที่ดีสักหน่อยเอ่ย เพลงอารมณ์กาคืนนาชุ่มที่ลมเริงรำ เพลงร้องเพลงลำนำ
สีรำรำกันสุขเอ่ยอารมณ์ร้อยคำชมให้หากดวงใจลุ่มหลงคงระกำช้ำใจบุญวงต้องใจไม่ดงน้ำหัวใจรักเป็นเรือนก่อนเป็นไทยให้ใจเมื่อไรเมื่อนั้นเป็นสุขเอ่ย
ได้จ้ะ เสียงเพลงคืนเพลงในอารมณ์น่าชื่นน่าชมที่ร่มเริงรำต่างบรรเลงร้องเพลงลำนำเชิญแม่สีรำรำกันสุขเอ่ยเทวีสีนวลชวนชื่นผู้คนตื่นตาชมโอรชรฟ้อนรำคำคมยวนชายที่รมให้สมใจสอนให้พี่บางเป็นไรสอนเชิญรำไทยไว้สะโพกโยน
เสียงเพลงเพลงในอารมณ์น่าชื่นน่าชมที่ร่มเริงรำต่างบรรเลงร้องเพลงลำนำเชิญแม่สีรำรำกันสุขเอ่ย การรำฟ้อนงามต้องเกี่ยวกระบี่เรียวสวยงาม
เกี่ยวกับอะไรจ๊ะ อ๋อ
เธอเป็นคุณชาติสงสารผู้งามสงครามที่เขาลือสวยอย่างที่มีนะหรือต้องเป็นกระบือเอาไว้
กระบือควายนี่จ๊ะคืนเพลงในอารมณ์น่าชื่นน่าชมที่ร่มเริงรำต่างบรรเลงร้องเพลงลำนำมาเชิญแม่สีรำรำกันสุขเอ่ย
ร่อนเร่ไปกลางทะเล เที่ยวเตร่ไปกลางทะเล เราพายเฮกันกลางทะเล
เช้าหาเย็นเฮเรากลางทะเล
วันละเฮกลางทะเล ท้องทะเลล้วนสัตว์ปูปลา
ท้องทะเลล้วนสัตว์ปูปลา
ของเจ้าอย่าเร่งนะอย่าเร่ง
กันทุกที
เที่ยวท้องหากันทุกที
ทะเลทะเลตั้งสี
เอาค่ะปูปลาได้
ออกไป กลางทะเล
ไปกันทั่ว กลางทะเล ทะเลกลางทะเลเช้าหาเย็นเทกลางทะเล
ชีวิตทะเลว้าเหวจริงๆชีวิตทะเลว้าเหวจริงๆหาดผู้หญิงเราไม่อิงแนบข้าหาดผู้หญิงเราไม่อิงแนบข้า ทะเลทะเลอ้างว้าง อับจนมนมา ไม่มีน้องนางไปควงเคียงข้างกลางทะเล ทะเลไปกลางทะเลเช้าพาเย็นเทกันกลางทะเล
ชีวิตชาวเรือฉันเบื่อจริงๆชาวเรือฉันเบื่อจริงเกิดเป็นหญิงแล้วก็ทิ้งไม่ได้ เกิดเป็นหญิงแล้วก็ทิ้งไม่ได้ ร่อนเร่ทะเลทิศใด วันจิตนะพะวงสงสัย ที่จริงเขาทิ้ง คงไปมีคนใหม่อยู่กลางทะเล
ร่อนเร่ไปกลางทะเลเช้าหาเย็นเทกันกลางทะเลผู้หญิงไม่มีเงานี่ก็ไร วินิจฉัยดูสิเรา ทะเลทำเลง้อยเงาเจอใหม่คงได้แก่เงาไม่เจอเสียแล้วเรากลับมาเจอเก่าเก่าที่ริมทะเล ร่อนเร่ไปกลางทะเลเช้ามาเย็นเทกันกลางทะเล
นิสัยผู้ชายช่างง่ายจริงๆ หลอกผู้หญิงมาลิงหลอกเจ้า พูดพร่ำว่าดำเป็นขาวหลบหลีกปลีกตัวตามสาวผู้ชายลูกไม้เจ้าพอไปไกลอ่าวก็คงเกเร
ร่อนเร่ไปกลางทะเลเช้ามาเย็นเทกันกลางทะเล
ไปหากินมาน้องว่าไม่ดี
หากินมาน้องว่าไม่ดี
ว่าพี่นี้ไปมีคู่ใหม่
ว่าพี่นี้แล้วไปมีคู่ใหม่
ทะเลทำเลน้ำใส ใหม่ๆเราไม่ดีที่ไหน เตรจมหนาวใจกลับมาเจอกันไม่จำเจจำเจ
ร่อนเร่ไปกลางทะเลเช้ามาเย็นเทกันกลางทะเล
ครั้งอำลานึกว่าเศร้าใจ
ครั้งอำลานึกว่าเศร้าใจ
ครั้งสดใสหัวใจใคร
กลับสดใสหัวใจใครยิ้ม
เก่าเก่ามันเป็นสนิท
ใช่
ไปกว่าหน้าตาจุกจิก
ใช่
เร่เรือเที่ยว
มันทำกลุ่มกลิ่นโมเมโมเม
ร่อนเร่ไปกลางทะเลเช้ามาเย็นเทกันกลางอันแท้ที่จริงล้วนผู้ทำกิน
อันแท้ที่จริงล้วนผู้ทำกิน
สอดทรัพย์สินหากินกันเข้า
สอดทรัพย์สินหากินกันเข้า
บกและทะเลไม่เหงา
ใหม่แล้วก็เป็นของเขา
เก่าเป็นของเราเราใครไม่เก่าเราก็ชาวทะเล ร่อนเร่ไปกลางทะเล เที่ยวทะเลไปกลางทะเล เช้ามาเย็นเฮกันกลางทะเล วันละเทกลางทะเล
เ
เขียนสั่งแล้วก็ว่ามันท้องอยู่ท้องมันก็ห้องไหววอ
จากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าคนเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
จากไปตั้งแต่วันที่5
วันตี 5เดือนกันยายน
พ.ศ. 2499
พ.ศ. 2499
เจ้าที่ออกไปเดินเธอเจอกระดองไฟขาวเจ้าที่ออกไล่แก่สาวบ้านแต่ที่สาพยาน
สาวบ้านแต่ที่สาขยาจดหมายไปสองฉบับได้ครับหรือเปล่าคนดีจากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เชยชม
ถ้าคนเฮามีคงจะได้ชมเชย
เดียนซ้ำละก็เว่ามันห้องอยู่ห้องมันก็ห้องวายวอน
จากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
เฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน สายันตะวันแหล่แร่สาวบ้านแต่ขี่รถจักรยานขี่ไปทุกถิ่นสถาน
ขี่ไปทุกถิ่นสถาน
ขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ
ขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ เสียใจไปอยู่ไกลไปหน่อย ค่อยๆไปทางป่าสนร้อนขี่ไปจนพวกเราเหนื่อยอ่อน
ขี่ไปจนหัวเข่าเหนื่อยอ่อน
ในป่าสนร้อนคือเกษตรสมบูรณ์
ในป่าสนร้อนคือเกษตรสมบูรณ์เดียนซ้ำละก็เว่ามันห้องอยู่ห้องมันก็ห้องวายวอน
จากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าคุณเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันเดียนซ้ำละก็เว่ามันห้องอยู่ห้องมันก็ห้องวายวอนจากไปสวีวีวีจากไปสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
อ่า พูดขอบคุณมาก เจอกันแต่บุญเขามีเราคงได้เจอกัน ตอนท้ายนะฮะตอนที่หลังจากเราเร่งแล้วเนี่ยนะ เรา accel แล้วเนี่ยนะครับก็ ตอนก่อนจบก็ช้าลงนิดหนึ่งจากไปสวีวีวีจากไปสวีวีวีจากคุณฉันมีเราคงได้เจอกันหากคุณฉันมีเราคงได้เจอกันนะฮะลากช้าลงนิดหนึ่งนะครับ